Y
Y.
Y Y
Yarn.
Y
ออกแล้ว
Y
Yo-yo.
Yellow yo-yo. Y Y
Yoda.
Y.
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายครับพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
พี่ครับ พี่ใจเย็นนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ยังไม่จบ
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะแกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อื ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
แบงค์ทิติ อืม
ศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะศีลังรักเขยะเมโท
มาเท่าแล้วมาคามีอย่ารู้อำนาจความโกรธนะจ๊ะ
คนฉลาดรักษาศีล
ส่วนปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพรุ้งกินน้ำที่ปรากฏขึ้นเหนือบริเวณน้ำตกหูโผครับอยู่กลางแม่น้ำเหลืองในมณฑลฉานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนเพิ่มความสวยงามแล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นอกจากการพัฒ
โดยน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำเหลืองนะครับซึ่งนับเป็นหนึ่งในแม่น้ำสายหลักของจีนลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาประเทศนั้น นอกจากการพัฒนาทรัพยากรต่างๆแล้ว จะต้องพัฒนาจิตใจของประชากรในประเทศควบคู่กันไปด้วย และการพัฒนาจิตใจนั้นจะต้องเตรียมการตั้งแต่ยังเด็กจึงจะสัมฤทธิ์ผลอย่างสมบูรณ์ พระราโชวาท สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร